บายดี มื้อนี้เราจะมากินน้ำมะพร้าวสามกระป๋อง ว่ารสชาติจะแตกต่างกันบ่เนาะ ซึ่งเราไปซื้อมาสามกระป๋อง แต่ละกระป๋องก็จะแตกต่างกันไป นี่ นี่กระป๋องแรก นี่กระป๋องที่สอง กระป๋องสอง โลโก้มันจะบ่คือกัน แต่ว่าขนาดมันเท่ากัน เดี๋ยวจะให้เบิ่งขนาด นี่ขนาด ขนาดของน้ำเท่ากันเลยขนาดมัน แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นตัวดังตัวดังเดิมโลโก้แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัวนี้ แต่เราบ่เคยเห็นตัวนี้เนาะ แต่ตัวนี้เราเคยเห็น แล้วก็คล้ายๆกับตัวตัวนี้ แต่มันแตกต่างกับตัว มันแตกต่างตัวนี้ แต่ตัวนี้มันบ่คือกันเลยบ่บ่คือกันเลยตัวนี้บ่คือหมู่ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันเลยว่ารสชาติสามรสนี่ล่ะ มันจะแตกต่างกันบ่เนาะ เดี๋ยวเราจะลองซิมไปพร้อมกันเลยไปะเราก็มาอยู่ในห้องนอนของเรา นี่เป็นห้องนอนของเรา นี่เนาะ เดี๋ยวเรามาซิมอ่าตัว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 ที่บ่เหมือนไผตัวนี้ตัวนี้ เดี๋ยวมาซิมตัวนี้กัน น้ำมะพร้าวเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมเนื้อมะพร้าวตราโกโก้นัทนี่มาซิมตามตัวนี้กัน เดี๋ยวแกะซิมโอ้น้ำมันเกือบเกือบเต็มเลย น้ำน้ำมันเกือบเต็มเลยต่อไปตัวนี้ อันนี้ก็ อันนี้ก็น้ำก็เกือบเกือบเต็มแต่ว่าครึ่งครึ่งหนึ่งตัวนี้ ตัวนี้ ที่เราเคยเห็นทั่วไป นี่คือตัวดังตัวดังเดิมตัวดังเดิมเลยตัวนี้นี่โอเคมาซิมเดี๋ยวเดี๋ยวมาซิมกันเลย แกะแกะแกะยากอู้เห็นเนาะเห็นควันบ่ควันบ่บ่เห็นเนาะควันควันบ่อู้อันนี้น้ำเต็ม เกือบเต็ม เกือบเท่ากับตัวตัวแรกเลยเห็นเนาะ นี่เดี๋ยวมาซิมกัน โอเคเฮาฮู้แล้วนะว่า อ่า ตัวใดที่แซ่บที่สุด ตัวใดที่แซ่บแล้วก็ อ่า มีความเป็นมะพร้าวที่สุดก็คือ อันดับแรกก็คือ ตัวนี้แหละ ตัวดั้งเดิม ที่สองคือตัวนี้ ตัวใหม่เนี่ย มันมีความเป็นมะพร้าว แล้วก็มันจะ เดี๋ยวซิมกัน หวาน น้ำตาลน่าจะหลาย ความหวานก็คือ ตัวนี้จะหวานกว่าตัวนี้ ความเป็นมะพร้าวก็คือ สองตัวนี้ จะ ตัวนี้จะเป็นที่หนึ่ง ตัวนี้จะห้อง ต่อมาตัวนี้สุดท้ายเนาะ ตัวนี้จะมีความจาง แล้วก็น้ำก็คือได้น้อย น้ำมันจะบ่เต็มคือกับสองตัวนี้ ตัวนี้จะมีความ อ่า จืดๆ บางหน่อยบางหน่อย ตัวนี้จะมีความ อ่า แบบว่าจะได้จางๆบ่แบบบ่มีน้ำตาลเลยเนาะ มะพร้าวเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้จะบ่มีน้ำตาลเลย ตัวนี้จะหวานกว่าหมู่ ความหวานก็คือ ตัวนี้อันดับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อันนี้จะหวาน ถ้าหากใครบ่กินหวาน แนะนำเป็นตัวนี้ ตัวนี้ บ่มีน้ำตาล บ่มีน้ำตาลเลยตัวนี้ จะบ่มีน้ำตาลเลย ตัวนี้จะหวาน จะมีน้ำตาล ถ้าหากใครบ่มัก แต่สำหรับข้อย ข้อยมักหวาน ตัวนี้ กับตัวนี้ ตัวนี้คือจืดจางเลย โอเค หากใครมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ วันพัดหน้าอาจจะลงคลิปอีก เพราะว่า เราบ่มีเวลาเฮ็ดคลิป เราเฮ็ดเวียกก็ประจำ ก็คือบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปเลย มัวแต่เฮ็ดเวียกประจำเนาะ อันนี้ก็เป็นห้อง เป็นห้องพักของพนักงานของพวกข้อยนี่แหละ เฮ็ดเวียกประจำ ก็คือบ่มีเวลาเฮ็ดคลิป หากใครมักก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยเนาะ เออ เพื่อเฮ็ดคลิปต่อๆไป อ่า สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบใจ